ติดตามคดีใหญ่อีกหนึ่งคดีที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับถ้าใครได้เล่น Facebook หรือว่า Twitter Hashtag ห้าเดนนรกถือว่าเป็น แฮชแท็ก อันดับหนึ่งเลยนะฮะเมื่อวานนี้มีการแชร์ข่าวส่งต่อๆกันบอกว่าเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงครับอายุเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นเธอตกเป็นผู้เสียหายครับจอย เพื่อนหลอกพาเธอไปที่บ้านหลังหนึ่งในบ้านมีเด็กผู้ชายวัยรุ่นห้าคนหลังจากนั้นผลัดกันขืนใจเธอ ตามข้อมูลบอกว่าหนึ่งในห้าไม่ได้ร่วมก่อเหตุทำเพียงแค่ยืนดูอยู่เท่านั้นแต่ก็จะมีความผิดด้วยหรือไม่คงต้องว่ากันต่อไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับนี่เข้าสู่เดือนที่ห้าแล้ว คดีไม่มีความคืบหน้าเลย คุณแม่คุณพ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายก็ไปแจ้งความแล้วที่สภ.แม่วง เมื่อวานนี้ครับ เราได้มีโอกาสพูดคุยกับทางท่านผู้กำกับสภ.แม่วงท่านก็เล่าย้อนให้ฟังว่า มันเกิดขึ้นช่วงตีสามของวันที่สิบหกเมษายนมีกลุ่มผู้หญิงสามคนขี่มอเตอร์ไซค์มารับน้องผู้เสียหายแล้วก็ไปที่บ้านพักหลังหนึ่ง มีเด็กผู้ชายห้าคนอยู่ในบ้านพักหลังจากนั้นไปขืนใจน้องผู้เสียหายนะครับ เห็นบอกว่ามีการออกหมายจับตัวการสำคัญชื่อว่านายเอกราชหรือว่านายป้ายอายุยี่สิบหกปีแล้ว ส่วนเยาวชนชายอีกสามคนจะออกหมายเรียกให้มาพบตามขั้นตอน ทั้งหมดจะถูกแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงนะครับ
สั่งให้พนักงานสอบสวนรีบรวบรวมพยานหลักฐาน ออกหมายจับนะครับในส่วนของผู้ต้องหาที่มีทั้งหมดสี่คน แบ่งสองสองสองชุดชุดละสองคนนะรวมทั้งหมดสี่คนก็จะมีในส่วนที่เป็นเยาวชนสามคน นะส่วนที่พ้นเกณฑ์เยาวชนแล้วหนึ่งคนนะครับก็จะขออนุญาตขออนุมัติศาลออกหมายจับ ผู้ต้องหาที่พ้นเกณฑ์เยาวชนแล้วแต่ในส่วนของผู้ต้องหาที่ยังเป็นเยาวชนเนี่ยก็ต้อง ออกหมายเรียกออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนครับขอให้ขอให้มั่นใจครับ จะมีการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดอย่างเต็มที่ไม่มี ละเว้น ในข้อกฎหมายใดๆนะครับก็จะมีการดำเนินคดีอย่างเต็มที่ครับรับประกันครับ
โดยทางตำรวจเนี่ยค่ะคุณผู้ชมได้คุมตัวเยาวชนชายที่ร่วมก่อเหตุสองคนมาสอบสวนนะคะ หลังจากสอบสวนก็ส่งไปยังศาลเยาวชนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อ ทีนี้จากการสอบสวนอย่างที่บอกค่ะอยู่ในบ้านเนี่ยห้าตามรายงานคือก่อเหตุแค่สี่
ครับ
ในสี่นี้สามเป็นเยาวชนอีกหนึ่งชื่อว่าในป้าย ในเมื่อคุมตัวเยาวชนมาได้สองแล้วจะเหลือทางด้านของนายป้ายอายุยี่สิบหกกับเยาวชนอีกหนึ่งคนเนี่ยนะคะก็มีรายงานว่าตำรวจควบคุมทั้งคู่ได้แล้วอยู่ระหว่างนำตัวมาสอบสวนที่สภ.แม่วงค่ะ และคดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่นะคะคุณผู้ชมทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกเนี่ยลงพื้นที่ไปติดตามคดีด้วยตนท่านเองเลยค่ะ ท่านระบุว่าตอนนี้นะคะก็มีการเรียกสอบสวนกลุ่มเพื่อนของผู้เสียหายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนกต่อไปแล้ว สามคน ทั้งหมดเนี่ยให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีค่ะ นอกจากนี้จะเรียกตัวผู้เสียหายมาให้ปากคำเพิ่มเติม รวมถึงต้องขยายผลนะคะและเรียกสอบปากคำกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่มาให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อให้คดีเนี่ยสมบูรณ์มากที่สุดด้วยค่ะ
มีคนสี่หรือห้าคนกันแน่ที่ร่วมอยู่ในห้องที่เกิดเหตุตอนนี้เรา กำลังสอบสวนขยายผลอยู่นะครับนะเราทราบชื่อตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในบ้านเกิดเหตุแล้วจะตรวจสอบว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร นะครับใครอยู่ตรงไหนและใครบ้างที่จะต้อง มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดจะต้องโดนดำเนินคดีเพิ่มเติม
จนกระทั่งในช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่เองก็มีความพยายามจะเชิญกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่มาสอบปากคำในฐานะที่เป็นพยานนะครับ แล้วก็มีการเชิญตัวบางส่วนเข้ามาพูดคุย มีผู้ปกครองมาร่วมด้วยหนึ่งในผู้ปกครองเนี่ยบอกว่าตอนแรกยอมรับว่าตกใจนะแล้วก็กังวลว่าตำรวจเนี่ยเชิญลูกชายมาทำไมลูกชายเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่แต่ก็มั่นใจครับเพราะว่าถามลูกชายแล้วลูกชายยืนยันว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ผู้ปกครองบอกอีกด้วยครับวัยรุ่นที่ก่อเหตุมีพฤติกรรมค่อนข้างเกเรมักจะรวมกลุ่มกันมั่วสุมตามหมู่บ้านต่างๆลองฟังเสียงจากผู้ปกครองของพยานดูนะฮะ
เป็นเป็นเพื่อนลูกเราจริงไหม
คนที่ให้ดูมีอยู่สองคนเวฟกับเวฟกับมาร์คเป็นคนในกลุ่มบ้านเดียวกัน
อืม
ครับเขาเป็นรุ่นพี่ รุ่นพี่เจมส์
อืม อืม
ครับ
ซึ่งน้องเขาก็คือรู้จักกับทางกลุ่มพวกนี้
ครับรู้ครับก็เที่ยวเตะตามภาษาเขาครับก็กินเหล้าสูบบุหรี่ แล้วก็ ไปนั่ง นั่งกันตามพวกหน้าพวกเซเว่นที่ที่บ้านนะครับที่โรงซ่าแล้วก็ดึกๆหน่อยก็กลับครับ
อืมแต่ยืนยันตรงนี้ว่าลูกไม่เราไม่เกี่ยวแน่นอน
ใช่ครับ เขาก็ขึ้นรถมาผมเขาก็มีมีการวิตรงวิตกกังวลอะไรถ้าถ้าถ้าคนทำจริงเขาคงไม่มาครับ
อืมนี่คือข้อมูลของคนในพื้นที่นะคะทีนี้คุณผู้ชมระหว่างที่ตำรวจกำลังสอบปากคำเองเนี่ยปรากฏว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งอะค่ะที่ทางผู้สื่อข่าวเราก็ได้เจอกับพยานปากเอกชื่อในมาร์กกับในเวฟ ในมาร์กกับในเวฟเนี่ยเป็นคนที่ทำหน้าที่ขับรถไปรับเหยื่อก็คือสาววัยสิบแปดปีที่บ้านพัก ไปรับที่บ้านแล้วมาส่งณที่จุดเกิดเหตุ เนี่ยค่ะคือเราก็พยายามที่จะเข้าไปสอบถามถึงเหตุการณ์ทั้งหมดแต่ทั้งสองคนเนี่ยปฏิเสธที่จะเล่าเหตุการณ์ซึ่งในมาร์กยอมรับสั้นๆว่าไปรับเหยื่อที่บ้านจริงส่วนในเวฟนั้นไม่ตอบทุกคำถามค่ะ
วันนั้นเนี่ยมันเล่าให้ฟังได้ไหมใครเป็นอะไรยังไงได้ไหม
ไม่รู้ครับ
เราเป็นคนที่ไปไปไปรับเขามาใช่ไหม
ไม่รู้ข้อมูลเลยอ่ะ
ครับ
บ้านใช่ไหมครับ
แล้วแล้ว เรา
แล้วเราทราบเหตุการณ์ไหมครับว่าเขาถูก
ไม่ทราบ
ตอนนั้นเราเห็นไหมว่าใครเป็นอะไรยังไงบ้าง เวฟเวฟถามนิดนึงว่าคือยืนยันความบริสุทธิ์ไหม
พี่โทษนะพี่
เวฟยืนยันความบริสุทธิ์ไหมครับ
ไม่ พี่พี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เกี่ยว
เวฟยืนยืนยันความบริสุทธิ์ไหมครับพูดได้นะเวฟ
นี่คนหลังนี่คือในเวฟพูดแค่ไม่เกี่ยวแค่นั้นแล้วก็เงียบเลยนะฮะส่วนคนแรกบอกยอมรับไปบ้านเหยื่อจริงๆนะฮะ ก็เป็นข้อมูลในฝากฝั่งของเยาวชนฝ่ายชายทีนี้ฝ่ายผู้หญิงครับที่ถูกระบุว่าเป็นนางนกต่อ พาผู้เสียหายไปเจอกับคนก่อเหตุเมื่อวานนี้ก็เข้าให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเช่นเดียวกัน เขาเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นบางช่วงบางตอนด้วยเกิดอะไรขึ้นลองฟังดูนะฮะ
นี่หนูเห็นเขาออกจากห้องแล้ว ทีนี้หนูก็เห็นแบบว่าเหมือนเขาก็ใจคอไม่ดีเหมือนกันอะไรอย่างนี้หนูแล้วมาก็เลยเดินไปถามว่า ตี้กลับบ้านไหมเดี๋ยวไปส่งเขาก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่งแล้วเขาก็มานั่งกับกลุ่มผู้ชายเหมือนเดิมที่เป็นเพื่อนเขานะคะทีนี้พวกหนูก็เลยบอกว่าไม่กลับก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยพวกหนูก็เลยกลับบ้านกันเลยขี่รถกลับบ้านกันเลย ในพื้นที่ก็เห็นมีแม่ผู้ชายนะคะที่ป้าที่เขามาคุยกับพวกหนูเขาบอกว่าเขาไปคุยกับพ่อเขาไปคุยกับแม่ตี้แล้วแม่ตี้ไม่เอาเรื่องแต่ยายตี้คือแบบว่าเขาจะเอาเรื่องเขาก็ไปคุยแล้วเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้หนีกันไปไหนนะคะเขาก็รอหมายศาลรอหมายศาลเรียกแล้วทีนี้ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องมันมาดังแบบนี้ได้ยังไง
แล้วทีนี้พี่ พี่พี่คนที่ชื่อเขียวเขามากอดหนูค่ะหนูเลยสะกิดพี่ตี้แล้วหนูก็เลยเปิดประตูออกไปค่ะนี่พอพี่เขียวเปิดประตูออกมา หนูไม่แน่ใจว่าเนมหรือไม้ค่ะตะโกนถามไปว่า ตี้จะกลับบ้านไหมเดี๋ยวจะไปส่งทีนี้ตี้เขาบอกว่าไม่ต้องมายุ่ง แล้วก็โอมกับพีก็เลยเข้าไปในห้องค่ะ ค่ะก็เห็นใจอะเห็นใจเพื่อนด้วยเห็นใจพี่ผู้หญิงด้วย
คือฟังดูแบบนี้แล้วน้องที่ถูกระบุว่าเป็นนางนกต่อเหมือนว่าเธอก็เกือบจะเป็นผู้เสียหายด้วยนะครับ มีการเชิญชวนน้องคนที่เป็นผู้เสียหายออกมาแต่ว่าน้องไม่ออกมา
ค่ะ อืม
นี่เป็นคำให้การของ ฝากฝั่งของเพื่อนฝ่ายหญิง ก็ไม่รู้แหละจะจริงจะเท็จเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวคงต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจว่ากันต่อ
อืม ค่ะ อืมแต่ตอนนี้ที่แน่ๆที่ตำรวจดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วก็คือวัยรุ่นทั้งหมดสี่คนสี่คนที่ว่าก็เหมือนเดิมค่ะประกอบไปด้วยนายป้ายแล้วก็เยาวชนสามคนโดนข้อหาฐานข่มขืนกระทำชำเราโดยเป็นลักษณะโทรมหญิงนะคะเบื้องต้นก็ส่งตัวเยาวชนชายสองคนเข้าสู่กระบวนการศาลพิจารณาคดีและอีกสองคนรอสอบปากคำและดำเนินการตามขั้นตอนต่อ คดีนี้เนี่ยล่าสุดส่งผลค่ะคุณผู้ชมเด้งเรียบร้อยโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกลงนามในคำสั่งย้ายทั้งทางด้านผู้กำกับและรองผู้กำกับสภ.แม่วง ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคหก โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิมเส้นคดีนี้เรียบร้อยนะคะ
ครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ